วัดอีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะจอดที่ชานชาลาที่1ค่ะทางบริษัทมีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดเตรียมสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่1ค่ะ
<laughs> เดิมหยิบมือถือเอามาอีกเครื่องหนึ่งไปมาเครื่องนี้หยิบแทนโอเคเริ่มมาครับรถ ด่วนดำในที่633จากแม่นาไปนาเมืองมาครับ วันนี้เข้ารัง2ดี112ครับที่บางมูลนาก เดี๋ยวรอให้ รถไฟจากขบวนนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปข้ามทีเดียว เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเดินทางนะครับนั่งขบวนรถเร็วในที่108จากเดชไซบริกลางที่วัดวันนี้ผมนั่งเป็นพิเศษเลยตู้นอนครับ <laughs> นั่งปรับอากาศชั้น2เดี๋ยวผม เดี๋ยวถ่ายจะขึ้นไปถ่ายด้วยนะครับ โทรศัพท์ GK นั่งรถเร็วอะมันจะร้อนถ้านั่ง ช่วงกลางคืนอาจจะไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าห้องตัวเองเนี่ยถูกไหม ห้องตัวเองไง แต่ว่ารถเร็วในที่112อาจจะไม่มีตู้นอน ไม่มีตู้ปรับอากาศไม่มีมีจะนั่งชั้น3และชั้น2 GK ไม่ได้เบอร์อะไร4558จำได้ รถจัดรุ่นนี้หายากครับรถจัดรุ่นนี้ รอให้รถไฟผ่านไปก่อน <laughs> ผมก็หิวนะทุกคนไม่ได้กินอะไรเลยข้าวเช้าให้กินแค่ไข่ต้มอย่างเดียว นะครับ ไปเกินหน้าสามไหมเนี่ย เกินครับมาแล้วเกิน หน้าสามนะครับมันจะเกินต้องถอยหลังครับมันต้องถอยหลัง บางนามันเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> เดี๋ยวผมบอกอีกทีครับมารถเร็ว112นี่จอดสถานีไหนมั่ง พอรถออกสถานีบางนาไปแล้วไปจอดที่ชุมแสง ทับกิจ ปากน้ำโพ คอนสวรรค์ หนองโพ ช่องแค จันเสน บ้านหมี่ ลพบุรี แล้วก็ท่าหนองโดน ท่าเรือบ้านหมอ หนองนิวัฒน์ ทางมาชาลี รามา จันเสน เชียงราก รังสิต ดอนเมือง บริกลาง วิทยาพัฒน์ครับสำหรับรถเร็ว112งานตั้มไม่ได้เบอร์อะไร <laughs> ไปงอไปงอ อืม เปิดเสียง วันนี้บางนาอากาศลมมานะครับมาลมเย็นๆ แต่ว่ามันร้อน อยากลองดูว่าถ้าคืนนี้ฝนตกอ่ะ สงสัยไม่ได้กลับไม่ได้ไปกรุงเทพ นะ ถ้าเกิดคืนนี้ฝนไม่ตกอ่ะอาจจะไปได้ อะไรอันตั้มครับมา
ใช่ขบวนนี้ไหมคะ
ไปไหนครับ ไปไหนอ่ะ
ไปกรุงเทพ
ครับใช่ครับ
ขบวนนี้ไม่มีตู้นอนเหรอ
อ้าวกลางวันใครเขานอนแล้ว
เปล่าอะหาเฉย
อ้าวก็นั่นเลยกลางวันเรานอนเวลานอนกลางวันเหรอ
ๆเออนอน
นอนกลางวันก็
เออ
เดี๋ยวไปบอกรถไฟว่าทำตู้นอนกลางวันแล้วเลย
อืม
เดี๋ยว
อืม
ดีนะ
อืม เอ๊ะกลางคืนมีไหมเนี่ย108เนี่ยตู้นอนอ่ะ
มีดิ
มีเหรอ
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาจะลงจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดที่เป็นชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวน
เอาเลยเลย
รถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 112 เดินส่งผู้โดยสารจากสถานี
โอ้วันนี้คนเดินทางเยอะนะครับ ผู้โดยสารเดินทางคนเยอะ
เด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตัวใช้การโดยสารที่ที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ
แต่ขบวนเนี้ย <coughs> ออกมาแค่
ขบวนนี้ว่าจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
7 ตู้ครับ เพราะคนนั่งมันเยอะ
ชุมแสงสถานีทับกิจสถานีบางโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
โอ้คนเดินทางคนเยอะ ที่บางมูลนาก ถ้าแบบกลางคืนอาจจะไม่มีคนเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าแบบกลางคืนอาจจะมีคนว่างเลย ไม่มีผู้โดยสารจะมารอขึ้นขบวนรถเร็วในที่108จะไม่มีครับ639ออกไปแล้วครับ เมื่อกี้ผมขอโทษนะครับไม่ได้หยิบมือถือมาอีกเครื่องหนึ่งครับ ก็ได้รถมาพอดีเลยรถเร็ว112